เออ บ่าว มืดเกือบค่ำ เกือบมืดค่ำทุกวันเว้ย อยู่ไหนวะ พามาเรือนพลายกัปตันกันครับ เออ โอ้ เล่นเทือกตัวแดงหมดแล้ว เล่นเทือกเล่นดิน เอา เอา ไหน ไปทางไหน แดงกล่ำเลย พ่อพลายเอ้ย ไหนลูก เดินทางไหนอะ ฮะ มา เอา เล่นก่อนช้างเผือกเล่นดินแดง ไอ้บ่าวนี่ ไอ้มา เอ้ย
มันได้ไปจับเกลือเยอะ
ฮะ
มันได้ไปจับเกลือเยอะที่วัดที่บ้าน
ไปแกะลักนะ มันวัดไปตรงนั้นเดี๋ยว ตามตรงนั้น ตรงนี้
เดี๋ยวผมก็
ไป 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 ขวา ถอยไป ไป ถอยไป ไป ไป เอา เอากล้วยมา เอา เอาลูก เอา เดี๋ยวนะ ไป ไป กุมไป ไป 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 ถอยไป มันยกเหลือ บ้าดีกินไป ไปแกะลักก่อนไป เดี๋ยวหยิกมาตรงนี้ ไป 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 ลูก ไป ไป เอา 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 วัด ไป เดี๋ยวนะ มึงไปอยู่ข้างนู้นไป ไปเดิน เดินไปตี ตีนู้นไปอยู่ป่าบน อย่า อย่า แกะลักก่อน เดี๋ยวเจ้าวัดตรงนี้ ไม่มีหมดแล้วลูก ได้นะ มืดค่ำทุกวันเลย เอ้า เดี๋ยวใจตา เดี๋ยวนะ แกะลักก่อน เอาลูก เอา เออ แป๊บเดียวนี่ เออ หมดแล้ว ของกินหมดแล้ว แกะไหวไหม เอา พันหนึ่งมันพลัว เอา เดี๋ยวใจจ้ะ ได้กินนะ อ้วนอิ่มทุกวัน กินบ้าอย่างแรงเลยลูก ไอ้บ่าวเรา กินเตียนปับๆ ครับ ดูครับ น้ำท่าถึงนั้นห้วยครับ ห้วยรอบด้าน หญ้าไม่ต้องแหลงถึง เอา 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 แกะออกไหม แกะแน่นแรงเออ ออกมา ทำท่าออกมา ออกเร็ว เดี๋ยว เจ้าวัดไปนี่ก่อนไม่ได้ เดี๋ยวถึงทางถึงนน ออกเลยไหม เอา ว่าใต้ เอา เดี๋ยว